มีกรณีที่ดราม่าในวงการตำรวจล่าสุดก็คือกรณีเรื่องของผู้กองแคทรวมไปถึงหลักสูตรกอศ ว่ามันเป็นหลักสูตรที่ทำให้คนเนี่ยที่มีชื่อเสียงในวงการหรือนามสกุลดังเข้าไปอบรมได้ไม่นานปุ๊บพอจบมา ก็ได้รับยศชั้นสัญญาบัตรแล้วก็ครองยศได้ไม่นานก็ได้เลื่อนยศไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็วหรือไม่ควรจะมีการชำแหละหลักสูตรนี้หรือเปล่า เริ่มต้นเนี่ยดราม่านี้มาจากโพสต์นี้ก่อน โพสต์ที่ทางผู้กองแคทนะฮะ ได้มีการโพสต์ลักษณะก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยได้รับการเลื่อนยศก็มาหาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกัน โดยเป็นภาพนี้นะครับที่เธอโพสต์เมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมา แคทอาทิตยาเบญจปักษ์ปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดปีอดีตนักร้องลูกทุ่ง นางงามหลายเวทีปัจจุบันก็ยังเป็นผู้บริหารรายการคอนเสิร์ตลูกทุ่งแล้วก็มีงาน organizer งานอีเวนต์อะไรต่างๆนี่นะฮะเธอเป็นผู้บริหารของ Cat Organizer ด้วยนะ ทีนี้คุณผู้ชมครับในอีกบทบาทหนึ่งเธอก็เป็นข้าราชการตำรวจนะฮะ ล่าสุดเธอโพสต์บอกว่าเนี่ยเป็นผู้กองแล้วนะว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาเบญจปักษ์ให้คุณพ่อคุณแม่ประดับยศ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตและจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะขอบคุณมากนะคะอ่านี่นะครับหลายคนก็เข้าไปแสดงความยินดีแต่นะฮะแต่ก็มีบางกลุ่มโดยเฉพาะตำรวจด้วยกันเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าเนี่ยแหม ทำไมเราเนี่ยทำงาน มาตั้งเป็น สิบยี่สิบ ปีสุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็นตำรวจชั้นประทวน กว่าจะได้สอบเป็นสัญญาบัตรเนี่ยโอ้โหมันยากเย็นอะไรเหลือเกินอะไรต่างๆทีนี้คุณผู้ชมครับ เอ่อ เห็นบอกว่าเนี่ยเขามีการไปขุดนะฮะย้อนกลับไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีหกสี่ คุณแคทเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพครอบครัวความภาคภูมิใจที่ได้เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจตรีหญิงหรือหมวดแคทเพิ่งจะเป็นหมวดแคทตอนปีหกสี่โดยก็ได้มีการโพสต์ถึงความภาคภูมิใจนะครับที่ได้รับการ ประดับดาวนะฮะดาวบนบ่าดาวแรก
อืม
ดาวที่หนึ่งตอนปีหกสี่นะครับนี่นะครับทีนี้ไปดูการศึกษาของเธอเนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วก็ประวัติการทำงาน เธอเนี่ย ศึกษานะครับตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกนะฮะเธอจบโทนะแล้วก็กำลังศึกษา ระดับปริญญาเอกคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย กำลังศึกษาต่อปอเอก เธอจบหลักสูตรกอศรุ่นที่สี่สิบเจ็ดจากโรงเรียนในร้อยตำรวจนะครับเดี๋ยวผมจะมาว่านะว่าหลักสูตรกอศเนี่ยมันคืออะไรนะครับเธอมีเส้นทางการประกวดนางงามหลายเวทีฮะไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์ศรีสะเกษ มิสโปโลเอเชีย สองพันสิบเก้า เมืองดูไบ มิสทัวริซึมออฟเดอะโกลบ สองพันยี่สิบเอ็ด นางสาวไทย จากจังหวัดชลบุรีปีหกหก แล้วก็มีผลงานเพลงลูกทุ่งหลายผลงานนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเป็นผู้บริหารของ เอ่อค่ายเพลงลูกทุ่งแล้วก็มี organizer ด้วยนะครับทีนี้
ค่ะ
ถ้าดูเส้นทางชีวิตตำรวจเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ปีหกสี่จบหลักสูตรกอศจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะเดือนกรกฎาคมพอกันยายนหกสี่ประดับดาวแรกนะฮะเป็นว่าที่ร้อยตำรวจตรีหญิงนะฮะเป็นรองสารวัตร กลุ่มงานวิชาการและงานสารบัญสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติต่อมาพฤษภาคมหกห้าได้เลื่อนเป็นร้อยตำรวจโทหญิงได้มาสองดวงละ พอมาล่าสุดมิถุนายนหกหกได้เลื่อนยศเป็น ว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงดาวสามดวงนะครับปัจจุบันรับราชการประจำฝ่ายเลขานุการด้านประชาสัมพันธ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเออเธอทำงานด้านประชาสัมพันธ์นะเหมือนว่าเป็นภาพลักษณ์ให้องค์กรด้วยคุณผู้ชมฮะนี่หน้าตาสวย ส่วนบทบาทอื่นครับพิธีกรรายการนะครับแล้วก็มีการร่วมแสดงละครนะครับ เอ่อเป็นผู้บริหารรายการคอนเสิร์ตลูกทุ่งประเทศไทยสัญจร แล้วก็มีไปทำงานภาค การกุศลก็เป็น ทำงานอยู่ที่กู้ภัยป่อเต็กตึงด้วยมานานกว่าเจ็ดปีแล้วนะครับ และนะฮะตอนที่เธอ เคยประกวดนางงามเธอก็เคยมีการให้สัมภาษณ์กับทางคณะกรรมการตอบคำถามคณะกรรมการ บอกว่าเนี่ย หากได้เป็นผู้นำทางความคิด และเลือกได้ว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเธอบอกว่าเธออยากจะเปลี่ยนแปลงความเหลื่อมล้ำทางความคิดด้านการศึกษาซึ่งตอนนั้นที่เธอพูดเนี่ยตอนนั้นเเป็นร้อยตำรวจโทหญิงนะฮะตอนนั้นเธอไปประกวดนางงามนะครับเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
แคทอยากให้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในความคิดในเรื่องของการศึกษา เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบคิดว่า เอ้ย คนนี้โปรไฟล์ดี คนนี้จบการศึกษาจากนอก คนนี้จบการศึกษาจากสถาบันที่ชั้นนำของประเทศไทย แต่ตัวของแคทอะค่ะ แคทไม่ได้มีทุนทรัพย์ตรงนั้น แล้วการที่แคท เอ่อได้รับโอกาสในการศึกษาในการเล่าเรียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเขาเรียกว่า สถานะทางการเงินของแต่ละบุคคลของแต่ละสังคมอ่ะมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแคทอยากจะเป็นผู้นำทางด้านนี้ในส่วนหนึ่ง เพื่อที่เป็นกระบอกเสียงว่าไม่ว่าใครจะจบอะไรมาหรือใครจะอะไรมาขอแค่คุณเป็นคนดีและทำประโยชน์ให้ให้ให้กับสังคม
นี่คือตอนที่เธอประกวดนางงาม ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นนี้เนี่ยมีเพจเพื่อนตำรวจออกมานะครับออกมา พูดถึงเรื่องนี้เลยบอกว่าเนี่ยนะครับ เอ่ออยากเปลี่ยนแปลงความเหลื่อมล้ำแต่ตัวคนพูดล้ำกว่าคนอื่นไหมครับ เป็นสิบตำรวจตรีอยู่สองเดือน และเป็นร้อยตำรวจตรี ตอนเดือนกันยาหกสี่ร้อยตำรวจโท มิถุนาหกห้าและร้อยตำรวจเอกมิถุนาหกหกเรียกว่าติดร้อยตำรวจเอกพุ่งมากตั๋วช้างยังเรียกพี่หลักสูตรกอศอยากจะขอสงวนไว้เพื่อทายาทที่พ่อแม่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กล้ำเองทุกดอกแล้วบอกอยากเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็มีโพสต์อีกบอกว่าเนี่ย เอ่อกอศที่มาตามเงื่อนไขทายาทรอไปก่อนยังไงก็ต้องไปต่อคิวท้ายๆเพราะไม่มีเส้นสายหลายคนสอบเข้ากว่าจะได้สัญญาบัตรต้องรออายุห้าสิบสามภูมิใจตรงไหนเหรอครับงงกับตำรวจที่สร้างค่านิยมออกมาแบบนี้ครับทำได้ทั้งสองงานอาชีพศิลปินยากที่จะมีเวลาพักผ่อนแล้วเอาเวลาที่ไหนมาทำงานราชการหรือทางตรเนี่ยส่งเสริมให้ตำรวจส่วนใหญ่ต้องมาจากศิลปินการจะส่งเสริมภาพลักษณ์ตำรวจตำรวจควรไปทำคอนเทนต์ตำรวจที่เขากินนอนอยู่ที่ชายแดนหรือไม่ก็ควรไปทำคอนเทนต์ตำรวจที่ครอบครัวขัดสนลำบาก นะฮะหรือเป็นคอนเทนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ แต่นี่เหมือนกับว่าเอาคอนเทนต์ที่ไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจไม่มีความเข้าใจในอาชีพตำรวจนะ ตำรวจเนี่ยตรเนี่ยกล้าสร้างทีมงานโปรโมทความเป็นอยู่ของตำรวจชั้นผู้น้อยไหมอย่าสร้างแต่ภาพให้สังคมเข้าใจว่าอยู่ดีกินดีไม่ใช่เอาแต่ส่งเสริมกลุ่มเด็กเส้นพวกนี้เป็นตัวชูภาพในความเป็นตำรวจเพราะพวกนี้ไม่ใช่ตัวแทนของตำรวจส่วนใหญ่ครับ บอกว่าเป็นได้แค่กาฝากที่มีเส้นสายเท่านั้นแล้วก็ยังโพสต์อีกบอกว่าจากสิบตำรวจตรีหญิงสู่ร้อยตำรวจเอกหญิงใช้เวลาไม่ถึง สามสี่ ปีผมที่เป็นตำรวจมาเก้าปีจะติดจ่าปีหน้าเปิดสอบมีแต่สายอำนวยการกว่าจะเปิดแต่ละปีเปิดแต่ละทีก็รับน้อยสายปราบปรามก็มีแต่ว่าต้องลงไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อะไรทำนองนี้เนี่ยนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยงานสายตำรวจไม่รู้ทำกันเป็นหรือเปล่า แอคเท่สวยหล่อเอาเวลาไปอัพ story ไอ จี อัพ TikTok โพสต์เฟซอวดตัวเองผู้บังคับบัญชาก็ชื่นชมว่าเป็นหน้าตาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กไปที่ Facebook ของคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าฝากชำแหละหลักสูตรกอศด้วยครับ ที่อ้างว่าเปิดรับวุฒิที่ขาดแคลนแต่จริงๆคือระบบเส้นสายนะฮะ ซึ่งทาง Facebook ของรังสิมันต์โรมเองก็โพสต์ บอกว่าจะมีการตรวจสอบใช่ไหม
ก็คุณรังสิมันต์โรมบอกเรื่องนี้ยิ่งกว่าตั๋วช้างนะคะ อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งของตั๋วช้าง และตั๋วช้างมีจำนวนไม่เยอะ อันนี้เป็นตั๋วชนิดหนึ่ง แล้วก็อ้างอิงว่าหลักสูตรนี้ที่เปิดรับคนเนี่ยนะคะ คือมีการโพสต์มาก่อนแล้วก่อนจะให้สัมภาษณ์ อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงคุณรังสิมันต์โรมตอนที่ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นตรงนี้นะคะ
แฟนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยตามวุฒิการศึกษาที่มันอาจจะมีประโยชน์ต่อการพัฒนาองค์กรตำรวจเนี่ยถึงที่สุดเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการใช้เส้นสายเป็นเรื่องตั๋วชนิดหนึ่งเราก็คงต้องไปดูต่อว่า หลักสูตรนี้มันมีการจ่ายเงินจ่ายทองกันด้วยไหมนะครับมันมีการรับสินบนกันด้วยไหมมันมีการทุจริตคอร์รัปชันด้วยไหมซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะครับก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายนะครับกับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต่อไปนะฮะ
ตอนนี้มีการตรวจสอบถึงขั้นไหนแล้วคะ ยเฉพาะเรื่องของการรับเงินรับทองได้มีการ
ยังยังยังเป็นเบื้องต้นอยู่นะครับยังเป็นเบื้องต้นอยู่แต่แต่ยอมรับว่าผมได้ยินปัญหาหลักสูตรเนี่ยมาสักระยะแล้วนะครับ
อ่าได้ยินมาแล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบย้อนหลังหลายๆปีด้วยคุณรังสิมันต์โรมบอกแบบนี้นะคะว่ามันเป็นการใช้เส้นสายมันเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือเปล่านะคะก็จะมีการตรวจสอบทีนี้คุณผู้ชมถามมาแล้วพี่จงว่า
ครับ
กอศคืออะไรกอศย่อมาจากหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นการอบรมบุคคลภายนอกเพื่อเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรโดยคนภายนอกในที่นี้ก็คือประชาชนทั่วไปที่จะมาเป็นตำรวจเกณฑ์การคัดเลือกคือ
อืม
หนึ่ง พ่อแม่เป็นตำรวจที่เสียชีวิตในหน้าที่
อ่า
สอง ขาดแคลนบุคลากรด้านนั้นๆเช่นงานเฉพาะทาง
ครับ
สาม ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติเช่นเป็นนักกีฬาทีมชาติ
อืม
เขาจะมีการเรียนนะคะเรียน สิบเจ็ด สัปดาห์ สี่ วันก็จะมีเรียนวิชาการ สิบหก สัปดาห์เรียนภาคสนาม หนึ่ง สัปดาห์แล้วก็เรียนวิชาพื้นฐาน สามร้อยสามสิบ ชั่วโมงวิชาเฉพาะอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง
ครับสามข้อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เขาก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้เนี่ยกลุ่มที่อยู่ข้อแรกเนี่ยได้สิทธิ์ก่อน หมายความว่าทายาทของผู้ที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะฮะ แต่ของกรณีผู้กองแคทเนี่ยที่เข้ามาอบรมหลักสูตรกอศได้เนี่ยของเธอเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ข้อสองที่อ้างบอกว่ามีการขาดแคลนบุคลากรเฉพาะทางใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เปิดรับคนที่เรียนจบมาวุฒิทางด้านนั้น อย่างผู้กองแคทเนี่ยจบอะไรนิเทศใช่ไหม
ค่ะ
นิเทศศาสตร์ เอ่อแล้วก็มาทำงานอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
อืม
มันก็ตรงกับสายงานใช่ไหมแต่คำถามคือเออขาดแคลนหรือเปล่าอันเนี้ยคำถามนะขาดแคลนหรือเปล่านะฮะส่วนกลุ่มที่สามอย่างที่บอกทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอันนี้เราเห็นบ่อย
ค่ะ
กรณีนักกีฬาได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับมาก็ได้รับข้าราชการเป็นทหารเป็นตำรวจก็ว่าไปอันนี้คือกลุ่มที่สามซึ่งเดี๋ยวผมจะว่านะมีมีอยู่บางท่านบอกว่าแหมรับใช้ชาติเป็นฮีโร่เหรียญโอลิมปิกทุกวันนี้ก็ยังเป็นชั้นประทวนอยู่เลย
ค่ะ อืม
ทีนี้อ่ะเรื่องของผู้กองแคทนักข่าวของเราก็ให้ความเป็นธรรมนะ
ค่ะไปคุยกับคุณพ่อนะคะ
อืม
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆนะน้องก็เตรียมที่จะทัวร์ลงไว้อยู่แล้วเพราะว่าก่อนที่จะโพสต์ยังมาถามเลยว่าเออจะโพสต์ดีไม่โพสต์ดีแต่ว่าก็คุยกันว่าก็ถ้าเราทำมาแบบถูกต้องก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรกันเลยนะคะแล้วน้องแคทก็คงจะไม่ชี้แจงนะคะแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยได้พูดคุยโดยบอกว่าหลายๆคำถามเช่นว่ามันเร็วไปหรือเปล่าจากยศสิบตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจเอกพ่อก็บอกเอาก็ต้องไปถามคนเม้นนะว่าเขารู้ระเบียบมากน้อยขนาดไหน จากกี่ตรีมาเป็นโทใช้เวลากี่เดือนไม่ใช่เอาปสี่ปห้ามาคุยบางคนบอกว่าอยู่จนเกษียณได้เท่านี้เท่านั้นบางคนแก่แล้วแก่เลยเอาก็ไม่ได้ว่าอะไรมันมีที่มาที่ไปใครจะเม้นอะไรก็เม้นถามว่าไม่มีเส้นสายใช่ไหมอ่ะพ่อก็บอกว่าเอาน้องอายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดทำไมต่อปอเอกได้อ่ะบางคนอายุเท่าไหร่ถึงจะต่อปริญญาเอกได้น้องอายุแค่นี้ทำไมจะถึงต่อปริญญาเอกได้อ่ะก็ต้องดูความสามารถด้วยมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆอ่ะถ้าพูดกันถึงเรื่องความสามารถเป็นความสามารถของน้องเองใช่หรือไม่พ่อก็ยกตัวอย่างว่าอย่างตอนที่ไปประกวดที่ดูไบก็ไม่ได้ใช้เส้นนะได้ตำแหน่งมาเนี่ยไปแบบคนเดียวเลยมันเป็นความสามารถของน้องเองถามว่าเครียดไหมที่เป็นข่าวพ่อบอกทำใจไว้แล้วว่าทัวร์จะลง
ครับ อืม
เออ
นี่นะครับ คุณพ่อก็คือนายสุรชัยเบญจปักษ์นะฮะ ซึ่งเป็นพ่อของคุณแคท คือก็มีเมื่อวานนี้ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ เห็นคุณแคทบอกว่าเนี่ยเป็นผู้บริหารของ Cat Organizer นะฮะ ที่ทำงานด้านเกี่ยวกับอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ย ผมก็สงสัยนะว่า เอ๊ะ ก็คุณแคทเนี่ยรับราชการตำรวจอยู่ แล้วจะไปเป็นผู้บริหารของบริษัทเอกชนเนี่ย มันได้หรือ มันก็ผิดระเบียบราชการหรือเปล่านะฮะ ผมก็เลยไปตรวจสอบดูฮะ คุณผู้ชมฮะ ผมไปตรวจสอบดูบริษัท Cat Organizer โดยเข้าไปดูนะฮะ ก็ปรากฏว่าคนที่เป็นผู้บริหารก็คือเป็นมีชื่อเป็นกรรมการผู้จัดการ มีชื่อเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย ไม่ใช่ชื่อคุณแคท
อ่ะ
แต่เป็นชื่อคุณพ่อ
อืม
ชื่อคุณพ่อคนเดียว ก็คือนายสุรชัยเบญจปักษ์นะฮะ เอ่อ ก็เท่ากับว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทของคุณพ่อในเชิงกฎหมายนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณแคทเนี่ยเป็นข้าราชการ
อืม
จะเอาชื่อเนี่ยไปเป็นกรรมการบริษัทเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ มันผิดระเบียบ
อืม
นะฮะ แต่ว่าในเชิงพฤตินัยคุณแคทเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเป็นบอสแคท เขาเรียกว่าบอสแคท เป็นผู้บริหาร Cat Organizer ใน ในเชิงพฤตินัยเป็นผู้บริหาร แต่พอไปดูการจดทะเบียนตั้งบริษัทเป็นชื่อพ่อ เออ นี่นะฮะ
ค่ะก็เรื่องนี้ตำรวจก็ชี้แจงเหมือนกันใช่ไหมคะตำรวจก็บอกว่าคือไอ้เรื่องการบรรจุการแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนมาเป็นชั้นสัญญาบัตรตรงนี้เนี่ยนะคะคือก็บอกว่าทางน้องแคทเนี่ย
ครับ
ก็คือผ่านการสมัครผ่านการคัดเลือกบุคคลภายนอกผู้มีวุฒิใช้การคัดเลือกตามกฎกตรว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกหรือการสอบแข่งขันตรวจสอบคุณวุฒิและคุณสมบัติก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์อันนี้เป็นทางพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงดราม่าตรงนี้นะคะแล้วก็แจงละเอียดเลยโดยบอกว่าเป็นเป็นไปตามเกณฑ์ยศสิบตำรวจตรีหญิงปีหกส
ครับ อ่า
ม ต่อ
คือคุณแคทเนี่ย บอกว่าเนี่ยคุณวุฒิและคุณสมบัติเนี่ยได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจยศสิบตำรวจตรีตอนปีหกสามตำแหน่งผบ.หมู่ ต่อมาได้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรกอศปีหกสี่และได้รับการแต่งตั้งเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรร้อยตำรวจตรีหญิงหนึ่งกันยายนหกสี่โดยคุณวุฒิที่ใช้บรรจุแต่งตั้งก็คือจบนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตปริญญาโทนะ จากนั้นใช้เวลาในการครองยศแปดเดือนและได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทหญิง และครองยศร้อยตำรวจโทหญิงอีกหนึ่งปีก็ได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงรวมระยะเวลาหนึ่งปีแปดเดือน ถ้านับตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีมาถึงร้อยตำรวจเอกหนึ่งปีแปดเดือน แต่ถ้าเกิดว่านับจากตำแหน่งสิบตำรวจตรีหญิงมาจนถึงร้อยตำรวจเอกหญิงประมาณสามปีกว่านะประมาณเกือบเกือบสี่ปี การเลื่อนยศของร้อยตำรวจเอกหญิงก็เป็นไปตามกฎกตลว่าด้วยวิธีการแต่งตั้งยศเขาก็มีกฎระเบียบอะไรของเขาเนี่ยนะคือต้องครองยศตามจำนวนปีที่รับราชการยกเว้นผู้ที่บรรจุในคุณวุฒิปริญญาโท ก็จะสั้นหน่อยก็คือให้รับราชการในยศร้อยตำรวจตรีเพียงปีเดียวร้อยตำรวจโทเพียงปีเดียวแล้วก็ได้รับการเลื่อนพูดง่ายๆคุณหยกฮะ
ค่ะ
เขาก็จะไปดูว่า คนที่คนที่ เอ่อเข้าคุณสมบัติเนี่ยจบวุฒิไหน ถ้าคุณจบป.ตรีคุณก็ต้องครองยศนานกว่าจะได้เลื่อน แต่คุณแคทเขาบอกเขาจบป.โท เพราะนั้นช่วงเวลาในการครองยศเนี่ยสั้นลง
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็นี่กำลังทำปอเอกอยู่ด้วย
อ่า ทีนี้อ่ะจะว่าไปแล้วถ้าดูตามกฎเนี่ย มันก็เป็นไปตามระเบียบนะ ตัวเธอเองก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะก็ว่ากันไปตามกฎตามระเบียบแต่
แต่ว่าทางรุ่นพี่อย่างพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะบอกว่า
ครับ
คือเรื่องนี้เป็นเพราะตำรวจรุ่นน้องใช้โซเชียลฆ่าตัวเองคือการเปิดรับบุคคลภายนอกมาเป็นตำรวจสัญญาบัตรมันไม่ใช่เรื่องใหม่อย่างสมัยของท่านเองเนี่ยท่านก็บอกว่ามีกรณีคุณยอดรักสลักใจไงได้เข้ารับราชการตำรวจมองในภาพรวมองค์กรก็คือได้คนดีมีคุณภาพมาทำงานนะแล้วตอนที่ท่านเป็นผู้บัญชาการปสเนี่ยก็คือยังรับ สมัครผู้มีความรู้ด้านภาษาพื้นถิ่นอย่างภาษาว้าเนี่ยมารับราชการด้วยเพราะต้องการทำงานสายข่าวแต่ก็ฝากติงไปถึงตำรวจสมัยใหม่เนี่ยมักตายเพราะโซเชียลเพราะเรื่องอาชีพตรงนี้มันมีความละเอียดอ่อนสังคมจับตามอง
ครับ
ค่ะฟังเสียงท่านนิดนึงนะคะ
ก็จะติดร้อยตำรวจตรี ติดร้อยตำรวจตรีนะอาจจะใช้เวลาไปอบรมปีนึงสิบตำรวจตรีไปอบรมเสร็จก็จะเป็นร้อยตำรวจตรี เขาก็จะมีระเบียบอีกตามกฎกตล ด้วยว่า ถ้าวุฒิปริญญาตรี แปดเดือน แค่แปดเดือนนะ ได้ร้อยตำรวจโทแหละถ้าเกิดว่า วุฒิปริญญาตรีเนี่ย จากร้อยตำรวจตรี ครองยศครบสามปีวันชนวันก็จะได้ร้อยตำรวจเอก
อืมสามปี
สามปี
จากร้อยตำรวจตรี
จากร้อยตำรวจตรีเนี่ยนะครับ แต่ถ้า เขาติดร้อยตำรวจตรีนี่เป็นเรื่อง
ปกติ
ทั่วไปเลยต้องอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวทำหน้าที่เรานี่ให้ดีที่สุดให้หนัก
เด่นเย็นให้พอ
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน ตรงนี้นะครับ
ฝากถึงน้องตำรวจรุ่นใหม่
ครับครับมันชอบโพสต์ไม่รู้จะโพสต์ทำอะไรกันนักหนา เข้าใจไหมครับผมก็ไม่เข้าใจไม่ค่อยเข้าใจ
อ่า ท่านเรวัตนี่ก็เกษียณไปแล้วนะครับแต่ก็ทุกวันนี้ก็เห็นตามช่อง YouTube เนี่ยเยอะเลยมีคน ไปติดตามไปชมประวัติการทำงานเยอะ ส่วนอีกท่านหนึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท นะก็บอกว่าเนี่ยสมัยผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยผมไม่เอาเลยนะพวกนี้เนี่ยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่มีการเปิดรับเนี่ยเวลาเปิดนะเปิดแบบเงียบๆโดยอ้างว่าขาดแคลนขาดแคลนคุณวุฒินี้ หมายความว่าอยากจะเอาใครเนี่ยมาเข้ารับราชการก็บรรจุลูกหลานเหลนพรรคพวกญาติพี่น้องหรือบางทีทหารขอมาก็มีการเมืองขอมาก็มีเออก็ใส่ใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็อ้างว่าเป็นตำแหน่งที่ขาดแคลนต้องการเปิดรับแต่เวลาเปิดรับเนี่ยแหมเปิดแบบเงียบๆคือหมายความว่าเนี่ยชาวบ้านเขาไม่ค่อยรู้หรอกอะไรทำนองนี้สมัยผมเนี่ยไม่รับเลยถือเป็นการเอาเปรียบคนอื่นเอาลองฟังหน่อย
นะไม่ไม่ให้ร้อยไอ้การรับ เข้าบรรจุเป็นตำรวจตรี ก่อนนะครับ เพื่อส่งไปฝึกอบรมหลักสูตรกอศอย่างเนี้ยนะสมัยผมไม่รับ นะเพราะผมถือว่าเป็นการเอารัดเอาเปรียบ เพราะอัตราว่าง แทนที่จะเปิดรับสมัครเป็นการทั่วไป เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมาเข้ารับราชการเป็นตำรวจ ก็ไม่ทำ กักเอาไว้ กักเอาไว้แล้วก็ทำไง ก็เปิดเงียบๆ เป็นการภายใน โดยอ้างว่าขาดแคลน เป็นร้อยตรีถึงร้อยเอกเนี่ยจะใช้เวลา สามสี่ ปีอย่างเป็นข่าวนะยังไงมันก็ยังเป็นรองสารวัตรยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ นะ แต่ตัวช้างนี่เป็นไง เลื่อนตำแหน่งทุกปี ตำรวจทั่วๆไปนะตำแหน่งเดียวเนี่ยยังใช้เวลาห้าปี
เนี่ยคุณผู้ชมฮะคือตอนนี้เนี่ย ไม่ได้พูดถึงคนแล้วนะเอาที่ระบบเลยละกันเรื่องของหลักสูตรกอศ นะฮะเขาบอกมันเป็นทางด่วนฮะมันเป็น fast track คือเป็นเส้นทางที่รวดเร็วแล้วก็เป็นเส้นทางที่รัด นะฮะหมายถึงว่าเนี่ย บุคคลภายนอกหรือแม้กระทั่งเนี่ยคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโท ไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ บางทีเนี่ย ไปสอบนะไปสอบ อบรมหลักสูตรกอศเนี่ยบางทีไม่ผ่านก็ยังสอบใหม่ได้นะเออนะครับ แล้วก็ การบรรจุบุคคลภายนอกนะครับหรือโอนมาจากหน่วยงานอื่นเนี่ยนะครับก็เข้ามาได้ง่ายๆนี่นะฮะ ก็เลยทำให้ตำรวจที่อยู่ ที่เขาเรียนจบนักเรียนนายร้อยตำรวจในสิบตำรวจกว่าจะได้ไต่เต้าขึ้นไปครองยศอะไรต่างๆเนี่ยเขารู้สึกน้อยใจ
อืม
นี่ เอ่อมี
อย่างเช่น
มีอยู่คนหนึ่งไม่ได้เป็นตำรวจ
ค่ะ
แต่เป็นทหาร
จ่าสิบตรีวรพุทธเพชรคุ้ม อดีตนักชกมวยสมัครเล่นเหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันสี่ กรุงเอเธนส์
ครับ
รับราชการทหารบกค่ะ ก็ตัดพ้อระบบราชการนะ บอก ยี่สิบสาม ปีเต็มๆ สุดๆครับระบบราชการ ไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอก็อย่าไปหวังอีกปีกว่าๆ คงไม่ต้องไปวุ่นวายกับระบบที่ โอ้โห อ่านว่าอะไรล่ะคะพี่ ที่ยืนกุมสระไอ ตัววี โยต้องอ่านว่าอะไรคะ
เออ ยืนกุมไข่อ่ะเออ
อืม เหรออ่ะ และดีครับผม
ครับ
เหมาะสมครับท่าน
เออ
เอ่อ สำหรับคุณวรพจน์เพชรคุ้มนี่คือสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และปริญญาโทที่วิทยาลัยทองสุขนะคะ เป็นอดีตนักชกมวยสมัครเล่นเหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันสี่ นะคะ
ครับ นี่นะเขาบอกว่ามี มีอยู่รุ่นหนึ่ง ของน้องผู้กองแคท รุ่นสี่สิบเจ็ดใช่ไหมกอศสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เขาบอกว่ามีอยู่รุ่นหนึ่งกอศสี่สิบห้าเขาบอกเป็นรุ่นเทพ รุ่นเทพ
ยังไงอ่ะ
ฮะ คือรุ่นนี้เนี่ย นามสกุลดัง
รุ่นนามสกุลดัง
เอ่อมีคนลูกไฮโซนามสกุลดังสมัครเรียนในรุ่นนี้รุ่นสี่สิบห้าเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นนามสกุลนะฮะแสงสิงแก้ว สุขวิมล ชิงดวง นามสกุลคลิบเงินนามสกุลวัฒนะ นามสกุลภูมิมา นามสกุลโกมลวันทะ วันโกมลวันธนะ
วัฒนะ
เออโกมลวัฒนะนามสกุลสุวรรณจรัสเป็นต้น นะครับ เขาบอกว่ารุ่นเทพ แล้วก็มี คนวงการอื่นนะ คุณสงกรานต์เตชะนรงค์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเออ
ค่ะ
ก็ ชำแหละไป
ค่ะ